สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ผมในรายการ Oatza TheTv นะ วันนี้ผมก็จะมา Survival คนเดียวนะฮะ เรียกสั้นๆว่าเล่นคนเดียวแหละ แบบมีชีวิตรอดนะ ว่าคุณจะรอดได้ถึงกี่วันนะ โอเคกลับไปเป็นหน้าเดิมเถอะ จะอ้วก เดี๋ยว part นี้ผมอาจจะ cast ไม่เกิน5 นาทีนะ เอ้ย ประมาณหนึ่งเนี่ย ทุย เฮ้ ไปไปไป เราออกไปล่าสัตว์กัน จะอ้วกเลย เงี้ย แถวบ้านแม่งไม่ค่อยมีม้า สวัสดี ให้พวกสนใจช็อตไหม เอามาทำอะไร เอาเฝ้าหัวพ่อมึงมั้ง ขอไปที่พวกคำหยาบด้วยนะ คลิปนี้เสียงเบาไปหน่อย ป่าแม่งฟันแม่งเลย ใครทำ ผมเป็นคนรักสัตว์นะฮะ ผมเป็นคนไม่ทำร้ายสัตว์ แต่เป็นไอ้เหี้ยเนี่ย ผมไม่ไว้หน้ามันแน่ เข้ามาไอ้หมาโง่ แกทำให้ฉันดูแย่ อี เอ้า นึกว่าตาย แกยังจะเกิดอีกเหรอ เกิดมาแกก็ทำอะไรไม่ได้ จะเกิดมาเพื่ออะไร เอ้า กำลังพูดโชว์หล่อเลย ไอ้หำ เห็ดปั๊ม หำเป็ด เชี่ย บวกไม่ไหว บวกไม่ไหว ไปละ ใส่สปีดวิ่งละ ผมมีมีด แทงมันเลย แทงมัน แทงมัน ตอนนี้เราก็ต้องใช้ บูฟ โอเค มันหายไปไหนแล้ววะ หายอยู่นู่น ออกมาอยู่นู่น เมื่อกี้รู้สึกเหมือนประตูบ้านผมหาย เชื่อกูส้นตีน สัตว์ ชิบหายแล้ว ไปละ ผมว่าผมตายเพราะมัน แน่เลย นี่ เข้าบ้านกันเลยละกู <laughs> ผมต้องรอด ต้องรอด ไปละ แงะ อยู่ป้อมตะลิปินน่ะ ไปละ <laughs> กูรอดแล้ว แสงแดดทำร่างกายผมเละ และนี้อะไรวะเนี่ย <laughs> เจ้า GMP TNT ว่าไม่ใช่ GMP โอ้ ไป นอนดีกว่า เดี๋ยวผมค่อยไปฆ่าพวกซอมบี้มันนะ กูตื่นมาแล้ว หำ มันกลัว ตายแน่นอน อยู่ไหน ไอ้พวกกาก เฮ้ยมาใส่ชุดเกราะชิบหายแล้ว ผมไม่มีชุดเกราะ ผมอยากได้ชุดเกราะมันมาก ขึ้นมา มา ไม่ใช่หมาอะไรบอก หง เอ้ยไม่ได้เสื้อ สกิลตัน ของเราต้องลอยกลางอากาศ เล็งยิง เฮ้ หำเป็ดเอ้ย วิ่ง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  กูรอด ทุ กูไม่ไหวละ กูไม่ไหวแล้ว นั่นแหละ สงสัยต้องไปฝึกยิงธนูใหม่แล้วนะ โอเค ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ฟันแม่งระบายลงกับหมู หนูว่า กูทำอะไรมึงเยิง แบบ กูเกี่ยวอะไรด้วยอะไรประมาณนั้น ไอเสียงรถพวกนี้แม่งก็น่ารำคาญ เฮ้ย ขออภัยนะฮะที่มันมีเสียงรบกวน โอเคไปโจมตี นี่ ผมไม่รู้ว่าผมจะไปไหนต่อ ตอนนี้ผมขอทำอะไรนะ เดี๋ยวแต่ถ้าผม cast part ต่อไปก็ น่าจะมันแหละ part นี้ cast ตอนดึกแล้วไง แต่ผมเอาไปลงเช้าแม่งเลย ขุดไป เนี่ยขุดไป เรื่อยๆเรื่อยๆเหนื่อยก็พักอุ้ย ไม่ครับมันมีวันเหนื่อยด้วยเหรอ ใครอยากเม้นให้ผมเล่นเกมอะไรก็เล่นได้นะ แต่กาลีนาโวผมก็เล่นได้ แต่กากหน่อย โอเค ทำไมหญ้ามันโตไป ช้าไงไม่รู้ โอ้ยโต อ่ะทิ้งไป นี่ ฟู เดี๋ยวผมก็จะสร้างอย่างนี้ นั่นแหละ คุณก็จะได้ฟาร์มข้าวมา ซึ่งเดี๋ยวผมจะไม่โกงนะแบบนี้ ผมไม่เคยโกงอ่ะ หิว นั่งกินกันงำ สาวเด้อทำไมเธอกินอะไรเยอะ โอ้ คุณเคยเป็นป่ะฮะกำลังเล่นอยู่ฮะตอนมีข้อความอะไรขึ้นมาแล้วแต่ มันน่ารำคาญแปลกๆ <laughs> เดี๋ยว ไอ้ไก่ฟาดไก่แตก <laughs> โอ้ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย เป็นหลุมเลย อ๋อ เหมือนที่ผมขุดไว้นี่เอง ปล่อยมัน พูดเหมือนรวย <laughs> ปล่อยมัน เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาฝึกยิงธนูกันนะ เดี๋ยว เอามา ฟินมี มาสติกมี ขนไก่มีวะ มันอ่านว่าอะไรวะลืมแล้วเนี่ย เฟสอะไรเฟสเทอร์เฮียอะไรก็ไม่รู้ ปล่อยมันเถอะ ตอนนี้เรามาครับลูกดอกกัน เฮ้เฮ้ สงสัยมีการหัวแตกในวันนี้ ลูกกระสุนมีประมาณ17นัดนะฮะ วันนี้ผมก็จะไป ล่าสัตว์มาหาอาหารกิน เดี๋ยว เฮ้ย มันชอบเกิดอะน่ารำคาญอะรู้จักปะ เกลียดม้า นี่สวัสดีเงอ <laughs> ม้าแตกกระท่อมแตก แล้วคราวนี้คุณจะอยู่ไง คุณจะอยู่กับผมเหรอ โอ้จะดีเหรอ จะดีเหรอ มาแคะ จะวิ่งไว จะวิ่งไว เฮ้ย ตายไป ไอ้กากเอ้ย เดี๋ยว เล่ง เล่ง ยิง เล่ง จริงแม่ง ยิง โอเค ส่วน part นี้ก็ขอจบคลิปเป็นเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย เฮ้ยแป๊บนึง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe บ๊ายบาย